ครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า คลายน็อตแผงคอแล้วนะครับคลายน็อตแผงคอแล้วทำไมถอดแกนโช้คไม่ออกว่าสั้นพี่น้อง เอฟ ซี ตามคอมเมนต์ที่เห็นนี่เนาะ นะครับอ่าน็อตแผงคอคือน็อตตัวนี้นะครับน็อตแผงคอนะครับมีทั้งบนแล้วก็แผงคอล่าง ที่นี่เพิ่นว่าถอดออกมาแล้วมันถอดไม่ออกมันเกิดมาจากแผงคอคดหรือไม่ นะครับคำตอบนะครับอันนี้ผมบ่เห็นหน้างานนำผมก็บ่เลยบ่ฮู้ว่าผมจะตอบให้ อ่าแบบใดนะครับทุกท่านเพราะว่าในกรณีที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะในกรณีที่ถามเข้ามาส่วนมากแผงคอคดมันก็จะคดตรงนี้ คดแกนกลางนะครับคดแกนกลางแกนกลางงอ ตรงนี้มันจะบ่ค่อยคดแต่ถามว่ามันคดได้บ่ มันก็คดได้นะครับเวลามันเกิดอุบัติเหตุชนหนักมากตัวนี้มันจะบิด อ่ามันจะบิดนะครับอ่า ที่นี่นะครับถ้ามันบิดแล้วเราจะสังเกตได้ไงนะครับว่าไอ้ตรงนี้ตรงรูนี่ นะครับ มันบิดเบี้ยวเสียรูปไหม อ่าเราสังเกตได้จากการคลายน็อตนะครับถ้าคลายน็อตออกฝืดผิดปกตินั่นก็คือแผงคอตรงนี้มันน่าจะบิดนะบิดบิดแล้วก็ลังทำให้คลายน็อตออกยาก เราสังเกตได้นะครับทุกท่านนะ แต่ทีนี้ถ้าคุณคลายน็อตออกได้เป็นปกติ นะครับคลายน็อตออกได้เป็นปกติเนาะ อ่าแล้วเราอ่าเราจะเอาแกนโช้คออกนี่มันเอาออกไม่ได้ นะครับมันเอาออกไม่ได้มันก็มีวิธีง่ายๆก็คือ เอาสกัดสับตรงนี้อ่าสกัดสับหรือว่าตีตีลงไปตรงนี้ให้มันขยายตัวออก พอมันขยายตัวออกเราค่อยดึงโช้คออกนะครับทุกท่านนะมันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ อ่า ผมก็ไม่เห็นหน้างานด้วยนะครับผมบ่เห็นหน้างานนำเด้อพี่น้องเด้อนะว่ามันจะต้องแก้ไขปัญหาจังใดเกิดเหตุยากเกิดเหตุการณ์ยังขึ้นนะครับรถเกิดอุบัติเหตุมาบอนะครับแต่ที่แน่ๆส่วนมากถ้าแผงคอคดเนี่ยมันจะคดตรงแกนกลางเพราะว่าจะเป็น อ่า คดแบบ คดแบบหุบเข้าไปนะครับล้อหน้าหุบเข้าไปติดเครื่องหรือเอียงซ้ายเอียงขวามันก็จะเป็นตรงนี้ซะมากกว่านะครับเป็นตรงแกนกลางซะมากกว่าอ่าน้อยนักนะครับที่มันจะมาคดตรงอ่า แผงคอที่มันยึดกับแกนโช้คนี่น้อยน้อยมากๆนะครับที่มันจะคดตรงนี้เพราะว่าอ่ามันเป็นเหล็กตันมันเป็นเหล็กหนาแต่ตรงนี้มันเป็นเหล็กมีรูนะครับเหล็ก อ่าเหล็กมีรูเหล็กโปร่งนะครับมันจะคดได้ง่ายๆคดตรงแกนคอนี่แหละนะครับ อ่าตรงนี้คดยากนะครับก็เอา ตามที่ผมบอกกันแล้วกันพี่น้องนะถ้าคลายน็อตออกมันคลายยากก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะบิดแต่ว่าไอ้คำว่าคลายออกยากนี่ก็ท่านก็ต้องไปดูด้วยนะว่ามันเป็นสนิมหรือเปล่าขันน็อตมาเกลียวรูดเกลียวเสียไหมนะครับหลังจากคลายออกมาแล้วนะครับก็นี่สกัดหรือว่าไขควงแบนตีลงไปให้มันขยายตัวให้มันแยกตัวออกก่อน ค่อยทำการดึงเอา แกนโช้คออกมานะครับนี่เห็นว่าข้างบนเขาก็อ่าสับให้มันขยายตัวออกเห็นไหมนี่นะอ่าตามนี้นะครับทุกท่านนะรถทุกรุ่นเหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น อ่าสปอร์ตหรือว่า Family หรือว่าออโต้เหมือนกันหมดเลยแผงโครงแผงคอนะลักษณะการทำงานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น อ่าโช้คหัวกลับ อ่า upside down หรือว่าเป็นแกนโช้คปกติธรรมดาเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้นะครับในขั้นตอนของการถอดโช้คออกมา ในขั้นตอนของการถอดโช้คออกมาไม่ว่าท่านจะถอดโช้คออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือท่านต้อง mark ตำแหน่งแกนโช้คไว้ mark ตำแหน่งแกนโช้คไว้เมื่อเวลาท่านประกอบกับ ถ้า mark เดิมไม่ตรงแน่นอนครับโช้คมันจะไม่นิ่มถ้า mark เดิมไม่ตรง นะครับอ่าบังโคลนหน้ากับล้อมันจะไม่ตรงกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับให้ทำการ mark แกนโช้คไว้ทั้งสองข้างเลย นะครับ mark แกนโช้คไว้แล้วก็เวลาประกอบให้ให้ตรงกับ mark เดิม และห้ามสลับนะและห้ามสลับซ้ายขวาอ่าในกรณีถอดเปลี่ยนแกนโช้คนี่ อ่าถอดเปลี่ยนแกนโช้คถอดเปลี่ยนซีลโช้คนะนะครับ ห้ามสลับแกนโช้คซ้ายขวานะครับเพราะคุณ mark ไว้ mark ตำแหน่งไว้แล้ว นะครับห้ามเลยนะถ้าใส่ผิดปั๊บ ล้อหน้า อาจจะไม่ตรงบังโคลนโช้คไม่นิ่มล้อหน้าล้อหลังไม่ตรงกันล้อหน้าเอียง นะครับเกิดขึ้นได้นะตรงนี้ก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ระมัดระวังสักนิดนึงนะในการถอดแต่อันนี้เขาถามเข้ามาไม่รู้ว่าเขาจะถอดไปทำอะไรหรือมันมีปัญหาอะไรผมไม่รู้นะแต่ก็ถามมาว่าคลายน็อตแล้วเอาโช้คออกไม่ได้นะก็ท่านไม่เอาสกัดสับตรงนี้มันก็ไม่แยก มันก็ไม่แยกขยายตัวออกมันก็ดึงออกไม่ได้จะไปโทษว่าเป็นที่แกนโช้คอ่าเป็นที่แผงคอคดมันก็คงจะไปโทษไม่ได้แหละนะ อ่าแกนแกนแกนแผงคอคดส่วนมากมันคดตรงนี้นะครับทุกท่านก็เอาข้อมูลตามนี้ไปพิจารณาประยุกต์ปรับปรุงใช้ก็แล้วกันเอาละนะครับในคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับท่านที่ถามเข้ามานะอ่าก็อย่าลืมอย่าพลาดกันก็แล้วกันถ้าถอดแกนโช้คก็อย่าลืมทำการ mark ถ้าไม่ mark ล้อหน้าไม่ตรงกันกับบังโคลนแน่นอนศูนย์ไม่ตรงเหมือนเดิมโช้คหน้าไม่นิ่มนะครับ